โอ้มันสีเฮียแล้อโมเฮียบ่เขาไก่มาเอ้หคือเ g ี i งเงียงแ e ติดเงอยู่องันนะมันมันมเนียล่ะบ่บ่บ่าเฮยจะได้นั่งยูห่มบ่เอายูห่มยูโฮมโมด้วยด้วยด้ยเอาคือเอารถถีบรถจักรได้บ่มีบ่ฮะ้ พอดีข้ผู้เก็บพันเก็บนี่โอ้เอาหมมีขาข้าบ่มีแต่ว่าันมี้บอลดันบอยูโอ้มันลลอกบ่ได้บ่ใช่าลอกลอกยูรับอยูมันบ่นี่เราบอดันบอยูเฮ็ดบบนี่บ่หี่มันเงียบเงียบใช่ใช่เออก่างทงชาทองดิโอ สองธงเป็นสองเซนบ่สองเซนเศร้าสองเซนเศร้าพี่น้องเอ้ยเนาะยังใส่คือมีอันนั้นน้ำแน่นี่น้ำกินไอ้น้ำกินตัวเองไปวะโออันนี้ชื่อเขาซื้ออะื่อมะกินนี่โอซืมะกินลาเนาะข้าแต่ข้าแต่ปลายมันหรอก เอาแต่ปลายมันไม่ใช่ว่าปลายมันนี่สินอะไรปะสามพันเนาะสามพันนี่เดียวไอ้เจ้าเสียหนึ่งเลเยอร์ขอบใจเสียหนึ่งเด้อกะให้เจ้าไปขายเลยก็ได้เนาะเอดี๋ยวผมจะซิ่งเนี่ยขับยากแล้วเนาะโอ้หโอ้โเจ้าแต้เอาซิ่เอาดีแล้วเนาะไม่ใช่ว่าเสียหนึ่งนี่พอไปชื่อขึ้นมันมาขายโตเนาะ

อโอเคดีไม่แหง้งคือกัน <im itation> ไปพ่อเดินทางไปก่อนเด้ก,ก็ได้อ่านี่ได้พี่ตองเงยเนาะเอ,อ่อถอดคือในนี่บ่เวลาเจ้าสีรอดเจ้าเห็ดในนี่เลยบ่นี่ยข้ามขาหนึ่งใช่ข้ามขานึงนเห็ดในนี่เลยเม,นมนืนบ่อยา่ามันล่มอย <im itation> ่ามันล่มบ่ะอ่าลงเร็วลงเดอร็วไปไปไปเนาะอ่านี่ได้พี่ตองเงยเนาะ แต่ละมือเข็มไปเนาะนี่ดิโอเคพ่อซื้อได้ขครมาเด้อโอเคมึงแน่พี่น้องเด้อเนาะผลไปแล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ยตัดพามาอีกบันนี้อยู่ยห่างใส้ก็มีธงนาเนาะอ่าข้างกัวก็มีธงนาพี่น้องเอ้ยถามธรรมชาติพอดีบูจิตเองเนะาะเห็นประตูคนหนึง่งพี่น้องเนาะปั่นรถถีบเนาะอยู่ในกระตาเนะี่ยมีของขายอยังบอกเนาะทางบูจิตเองกับโบหู่เนะาะเดี๋ยวสิ เว่เบ uh, no, ิ่งก่อนเนาะของข้าของขายบ่กหรือว่าจังไดเบิ่งกอนเนาะพี่น้องเนาะอ่คำว่ามีของข้าของขายเดี๋ยวชื่อขุนหนวซอยเลาเนาะเอากลับตกใจสบายดีเด้อพี่น้องเอฟซีทุกทุกการขายยังมากระทันเออ เฮียแล้วโมเฮียบ่เขาไก่มาเอาคือเงียงเียงติเงอยู่ั้นนะบ่บบ่บ่บเฮยจะได้นั่งยูห่มบ่เอายูห่มยูห่มมเออด้วยด้วยด้วยเอ้าคือเอารถถีบรถจักรได้บ่มีบ่ฮ้ อะสรสิอาผู้เก็บพันเก็บนี่น้ำบ้านน้ำเมืองพันนี่ละคนนี้บ้านบ้านไหนพ่อคนเกิดบ้านพงมาเป็นเกิดบ้านเดือบ้านเดือไปเคยบ้านเดือบ้านเดือแต่ก่อนศิบยาภบ้านเดืออยู่นี่บ่บ้านเดือไหนล่ะโอ้มาเป็นเคยบ้านเดือโอ้หาเงินส่งลูกเฮียนเออเอามานี่ใช่ไหมมานั่งก่อนนั่งคุยก่อนนั่งคุยก่อนเอาเอามันลุมบ่นี่ มันจะตั้งได้บ่หน่ะมันขาได้บ่าเออเอาไปป้ายไหันนีเนาะโอ้เอาหมูมีขาข้ามบ่หมูมีบอลดันบอลยูโอ้มันลลอกบ่ได้บ่ันาลอกห็อกยู่ครับบอลยูมันบ่มนีบอลดันบอลยูเฮ็นแบบนี้บ่ันเงีเงี้ย่ใเออ Rồi, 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 Phi đồng ơi Ờ, à, bưng, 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 bung bung mà cả bung phi đồng đâu rồi, bung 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 Mày bung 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 65 tỷ bung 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 คนนี้เผยอันนี้มาอีกจะไหนเผยมันยังมันบ่เดิมเจ้าเขาถ่ายคลิปลงยูทูบได้บ่นี่บ่เป็ญยังบ่เป็ญยังบ่เคยเห็นอยู่บ่บ่เคยเห็นเล็กเทื่อบุกเคยเห็นเล็กเทื่อบ่โอ้คนนี้พ่อชื่อนไหนก่อฮะพ่อกันโอ้ยลูกเต้าด้วยใช่ลูกเต้าฮะไปโรงเรียนบ่จบปล่ะจบไเลยโอ้ สรงเขาตกแต่เขาเหี้นผสมจนจบหมอ้ออ้าเดนี่อยู่น้ำพา่เฉยเดนี่เขาประทานไปและโอ้อากอารงานเหี้นในร้อยอยู่เอียงผู้นึงอันประจำการอยู่พูนอยู่วิระปุกโอ้แล้วคอยฝึกสอบอยู่อันของปฏิหานสีนวนปูนโอโ้เลยเห็นจังได้เฉยนี่มาค่าใคร พอได้เลี <Yes>. <s <Elliott> <S oh ้ยงตัวเองพอได้เลี้ยงตัวเองเดี๋ยวนี้อยู่กับพี่ชายเดี๋ยวนี่ดิฉันก็ไม่เทำไม่น่า้วกแลูกขับเต่าแล้วโอ้เตาเราเป็นตัวของทหารเมืดบ่เออทหารมาแล้วโอ้เอาเยอะรอกแฉเนาะจั่างในกระตามเต้อยางนี้ลอยอยู่เออยันย่ำมาแล้วชู่ๆนะแฉนพามาขว่วยมาตะดงตะกี้ฮะเฮ้ยพามาขว่วยมาตะดงตะกี้ฮะหาขว่วยมาตะดง แม่เป hmm. ิ่นฮอดนามาก็ทอดก็จื่นเด็ดกล้วยแห้งกล้วยสับเด้อซะอ๋อสงหานั่นผานนี่จังซ่งลูกเรียนจบเบิดจบเบิดแล้วจบหม7บุคคลเลยจบหม7บุคคลเฮือนกยายใหม่กอยู่ตะกี้อยู่เฮือนในนี่เนาะอ๋อยายใหม่เฮ็ดใหม่หมด้แล้วอ๋อ อันนี้ลดนนี่ละโอ้เตหึงแลอันนี้เตหึงเลยบ่อันนี้ฮะค่าขายแบบนี้หลายปีดแต่ยังบวดรุยยังพ่อจำนี่เก่าเออบัดลูกเต้าได้ใช่ไหมเต่ากับพ่อคุ้มปากคุ้มปากทองเขามันเขาคุ้ครอบครัวเขาโอ้รุ่งเต้ากับครอบครัวลูกเต้าเนาะอ่ากับมาเยี่ยมมายามอยู่หรือล่ามาอยู่เออเนาะกับว่าได้สร้างว่าอันนั้นดอกพี่น้องเอเนาะ อันนี้กะลูกเต้าก็ให้อยู่เนาะเขาคอบคัวเขาเนาะบุตรบป็นนี้อาศัยผู้เป็นพ่อเองบานนี้กนั้นและบอนนี่ลบืนเองบานนี้เนาะพญาในตกมีอยู่ไปครับัับบเได้ไปพญานในตนี่เป็นยังลําไส้ ยยคือยังปัน่นรถทิบอยู่แสนมันนอนกิ่นพิมินเพาไปได้ไฟโอ้บอดบดิพมินกินใส่ยานาทพิมินเจ็ดผ่านยานาเจ็ดเจ็ดไปจะไปชูมือบ่<ไ>บ่ไปไปชูมือโดนดูไปนึงโอ้ไปชูมือแล้วก็ไวไน้ำสุขภาพไปแล้วไหวน้ำสุขภาพไปไกลบไไ่แต่ในมือไปไกล ะกี S <S ้ไปไกลตะกี hmm, so like i, oh anyway, well ้ฮะโอ้บันดงนาโพบันปงบันปะหนามบันเอบันอย่างไปส่วนที่นาเก่งนาโคกนาเก่งบันปลายเดี๋ยวนี้ไปน้ำไกลียวนี้ไปดูได้กินเล็กน้อยเลยย่าไปหาขาเจ้ามาบ่เออซื้อสามเขาซื้อมาสามเซนล่ะโตเขาละสามเซนซ่าวโอ้าเกลีย์ตรงไกลโตมันทงเท่าไรเสียพ่อทงสิบพันทงสิบพันบ่ bớt nó hẳn thế à chắc ăn hả nhớ có mà sao sau của đất đó lồm vượt hả ờ ừ ừ bừng còn thì đằng ấy nó à chỉ xui xôi thì nó hả còn Sao thùng xa xuồng đi ừ xa xuồng thùng bên xuồng sen bó xuồng sen sao สองเนเศร้าพี่้องเอ้ยเนาะยังใส่คื่อมีอันนั้นน้ำแน่นี่อ้น้ำกินตัวเองไปวะโออันนี้ชื่อน้ำเขาซื้ออะไือมากินนี่โอซืมากินล่าเนาะโอ ไมนะไม่ทำไมเอาสองทีหกปดสิบสองีสิบหกดาชองาอเออไปเอาไปก่อนถุงนึงไปอยู่ผูไปถุงนึงไปชิมมุก่อนไปมันซีเชียยบนะวโดดยอกระเทืนมามานางน้ำกันน่งน้ำกันมา เออเด็กก็เแล้วเอ่อทำกันก็ได้นะพ่อเนาะรบกวนเวลาหน่อยนึงเปียง่เงเนาะเป็งได้กินยี่บ่หนบ่ได้กินบ่ปุริกินบริกินพี่น้องเเนาะเป็นท่ายสองเซนสองเซนเศนาเนาะมนแถมมันสิวเ ก็เก็บกาบุญปฏิบัติธรรม<อ>ะะทั้งตัดแจงแน่ทั้ทงเมืองแน่เก็บค่อะ,ะอายุ่บ่ได้บะเนี่ยเฉพาะมือยบอเมือย่บเหารอขายแบบมื่อยุบมือยบอค,คนทนไปคือบุญยุดนอนอยู่ละนี่บอดาฮะบไดายแห้มือคือมือยขันขันอยู่ระลายแฮงเมือยอยู่ระลายแห้เมือยบอต้องต้องเหตหันให้ดีกว่าเกกกอยู่ นอนเว้นบิดมือบิดเว้นขอนอนลงหมดแหละหมดเลยหมดโทรเขาบุมีบุมี่อย่างกับคนกขับขี่รถทิพย์รถไปซื้อลูกบัวบ้าบ้าจ้ะบัวบ้าบ่ว่าอยู่หักดื้อไปเขาบ่ให้ไปอันนี้หักสุขภาพเขานี่ยขันยูดิซื้อบัดแฮงอดเอ๋อซื่อเขาเลี้ยเขาขันเขาบุมี่อย่างเนกตาเขากับขี่รถไปรถไปรถดินได้จ้ะคนอยู่บัเป็นบ่ตถเนี่เนาะอันนี้กั อันนี้ก็บพ่ได้ว่าอย่างนึกน้อยทางลูกทางเจ่าบ่อได้ว่าอย่างบ่ยิ้มเองก็เพียงแต่ว่าอยากอยากซื้ออยากชื้อซอยเนาะอ่าเรื่องลูกลุงเจ่าเพเดียวอ่ามัน่นกระแพงอยู่แหละแต่ว่าเขาไให้ไปเออเพิ่นกับไปเป็นยังไงไปตัดทุกภาคเรียนได้อยากมาตัวมาเกิดน้ำเสดเสริลูกเสรเจ้าน้ำเน่เดี๋ยวมา cần được một căn cho hàng của biên cả có thể cho khấu như vật thật thật đấy thả năm nguyên năm lũ cả bộ bộ viên tá nó viên tá à, viên bộ, bộ, bộ thùng bộ, bộ, bộ thân đấy nó treo đi hết đỉnh đấy bộ này treo hết đỉnh xây kia xây trên mua xây <laughs> tình, tình bộ kín, tình. kín mình chỉ xe bó là mình chỉ xe gì bó này xin xin chắc mua bộ nua đấy không chắc bộ nua đấy sạch เดี๋ยวว่าประกันเองเป็นคนเฮ็ดบ่อบ่อบ่อประกันเพราะว่าตัวเองไม่กินขักไ้งมันต้องเชื่อมั่นกับบรรณาคงตัวเองนะเนาะเออเห็ดตะเก่าจ้ะพอกินอยู่คำมันแซ่บนี่บ่จิตเมาเบิดนี่สิให้เมาอีบ่เออลูกซืุอจิตเด้อตลูกซอยว่าจิซอยอยู่นี่คำบ่ได้นะมืองอ่ะคำตะเก่าตะเก่าไปเปิดมือมื้อนึ่งสลบตะเก่า อหสมลบแต่แต่สุขภาพดีนะือหนึ่งสามลบอันเงินมูเฮดปุ่นเฮดท่านเฮทน,เ,ฮทนเ,ฮเ,เ,ฮเมูเจกเ็ดเป้นเข่าบริบริขายเข่าขานน,น้ำได้ขายมก,กานี่อันเป็ละปีนะปีนี้รุดแห้งนี่ปีตอนเดือนีัิคินี่กับเบื่อเฮดจะตายละพอไนหะมกินเฮนเขาว่าเฮดบอกเออเออมาลกินละวมืนบ่แม่นเบือ <โ>ย่ือผมต่เมดิเมดก็เบื่อขึ้กันบรรลักาก็เพื่อน้สามคนยังน้อยหนึ่งยังสุบงนึงกันหนึ่งเหสุบงนึ่งมเลยตะวัตะวัตะัอ้ตะัเปินบฮับบอดทันตะเตายนะระวังเยอะคนเนแยนี้กีนัะเกิบอยู่แดแต่ว่าผมมันใจหักหักรู้ว่าเซบกันเซบน้ำ ແລະຢູ່ເຮືອນນີຈັกົນກໍຢູ່ເຮືນນີມີໄາຮົบ่ບົນເົ້າາຈປີຫຼານຊນຍບ นั่นะเออชายคนนึงกปีฮปีน่ะแชายคนนึงก็ท่าไม่เท่ากลูจาลูกเย่ะนั่นแหะสารคนก็ไปทหารบดด้ัาลากได้ลาดประจำการวิระอาเอาอาอะอะไรอันนี้ขายบดได้เงินจะไปชื่อยัง่ง นนะ่<ม>ซอยบ้านซอยเมืองเข่าได้ฮะเข่านะเพราะได้ใบกินเป็นหน้าอยู่บ้างบริเวณน้องครสวรรค์ลูกลูกเต่าเนะี้ยเดี๋ยวโอ้ยลูกลานลายอยู่ค่ะให้ลูกลานแล้วเ็ดซอยเข่าเข่าเพื่อให้ไปเพื่อไปเสียด้ับเพ<อ>ราะว่าเพราะไปได้ไปไ่างไรบ้างอย่างอย่างหลักซื้อกินนะฮะอย่างอ,นนะ<ะ>อย่างหลักซื้อกินอย่างหลักซื้อกินบ้าง หยาุกขัดอะไรไ,ได้จ้ะขัดอะไรได้สยาสุกอืมขดดับปู้วเพอนี่ขนอมีเป็นง้มีน้ำตาล้าควูวบมกพริกเกลือ,อสมกันคนระับครัวเรียบเกลือกัได้ไปชุ่มมือเนาะชุ่มไปชุ่มมือไปชุ่มมือรแท็กดเพือ่อนมีบัตรหน้าบุ เด็กเก้าก็กะปัตตลาดเซโนไพลนด์พื่นมาเอาเขื่อนมากระโดดฝ่ายถุงมือถุงมือแต่ก่อนข้าวตะกี้หาเงินในได้ชงโลเรียนทอดกล้วยทอดกล้วยอืมกล้วยอืมอ่กูชอบกูเห็นเลยครับอืมลำบากบอสข้าวตะกี้โอ้ยลำบากห้ามันจะดองกูชื้อกระดาษ ข้าเข้าวอีกพันกกิกสาสีมาวโอเซเเป็นเป็นพงเป็นพวงมพวงละพวงละวงละสหงส่งหานันส่งหานี่ลูกเ็ดจบบกคนเลยดีดหันยังเก่งได้ที่ว่าชงลูกเ็ดจบนี่มูควยกับผมีหลายเน้ะมีหลาย่ก็น้อยพราะวื้อวัวมีสื้อนะระโะงนี่เนาะ ตัวทีสเนาะเอามันมันตอเทินนะเรื่องแตเฮ็ดตัวตีไ้บุกไปซะมันบมมีเงินเฮ็ดมันหลายเนี่ยเป็ดใจโอ้ยบดเงินนั่นดูเฮ็ดตีเลยบดพวกเราจิานกเินเฮ็ดบื่เนําเนาะไปกัไปหลังจากะคอยยาเบื่อแล้ววัดไทยว้งเวียงหวตายบดครอบัว่อ๋อเนาะ ตายหคนมาเจ้าเบื่อแล้วนีแต่ว่าทางบัะจิตเองซีอูนนเพิ่นไปแล้บหน่อยแต่พอพอเพิ่นแหงนะีส่งปุยใจันเนาะฮะีส่งปุยใจันเนาะบ่บ่งปุยก็ได้เพืนเมาเ่ดี

พ่อจะพ่แต่ปลายมันหรอกพาอต่ปลายมันไม่ใช่ว่าปลายมันนี่สะไปะาพันเนาะาพันนี่เดียวให้เจ้าเซียหนึงเลยเด้อบเซียึงเด้อกะให้เจ้าไปขายเลยก็ะได้เนาะเดี๋ยวมจซีน่ยแล้วเนาะเอาดีแล้วเนาะม่ใช่ว่าเซียึง

ไปใครอีกเดี๋ยวกัึเล่นแ่ว่าฮะ้สู้น่เยเนาะสู้ชีวิต่ว่าสู้แผ่านยังบ่เมื่อคืนนีก่าัจับแล้วอปีได้จ้นะหกสิบห้าปีหกสิบห้าปีปนนนั้แล้วหกบปีเข็นเข็นรถทีเนเนาะ กินวัไปทางมกันไปใช่ไหมมตอรบัเดอมตอรบัเดอได้พายไปได้งได้ไหนเาหกรมสะมปการไปเที่ออไหมเบคือห้ามี่เดนัท่นเราไปองเรียนเที่ยวหันเทียวันเราจอยหัเที่ยลงงวัดทางวามีบ่ัดมันมบ่อไหเ ก็เชื่อตัวผมกันบางมือก็เอามแตงได้มะแตงมะแตงปันปันสร์วิสี่ะสามมื่นใช่ทั้งหลังสองมื่นั้งงมื่นหนึ่งมีเอริอย่างเดียวโอกาสขี่รถจักรบ้ามันปู้มันไปเสียวๆนะมันยยานพูดบ้างเอาอันนี้ก็เป็นเงินงของเพื่อนเพิ่นนี่แหละอาไเนาะเิ็น ให้บริจิตแบบว่าซื้อซอยยเค่าะข้าอขายเนาะแบบว่าประมาทได้แบบว่าประมาทอยากพุณนอย่างไรแบบว่าดูสุกชีวิตนี้สิแบบว่าเขาเขามีน้ำใจเขาอยากให้อนาภูที่ว่าหาเงินหาค้ำเนาะในการสู่ชีวิตเป็นตัวเงินเนาะอยากกู้นุนช่วยเนาะอยากกู้นุนซอยกระทุกกระปุกกระทุกกระได้คนนี้กระเทือนเลยนะ bất diệt chuẩn vươn chuột đó nó tiktok yo, mạng chắc coi pi rồi, si pi youtube rồi bươn ní đã bươn phu mộc kít mộc pyi nè, đii ạ đó đii đii đó, mần đấy đó, thục ngay thục ngay, khăm nhảm giả này <laughs> <khách vọng. cười>

ว่าเช้าเช้าตรงนี้ตรงไปยังเช้าเช้าเขาเขากายเวิดมาเนี่ยกายมาอื่นสู้ไปเลยเลยเงียงนึงแข็งเอ้าแ่พอเราปั่นเราถี่เพิ่งไปซีซอยเราก่อนนะอาจารย์พี่น้องเอลยเนาะเงียงเงียงกับผมคว่ำโอ้ยโคจงก้างนี่จะโอ้เห็นเงียงีกแข็งอยู่เอ้าใครยังอันดีกว่านะกะสิประมาณนั้นได้โปรดเด้อไปไปไปเสียไปเดี๋ยวเอามากระทัดนี่นะเมื่อกินเนาะ เอพ่อขายโต้เลยนะพ่อเนอะลูกอุดหนนพ่อก็เออครบกรุร้อโอเคดีไม่แห้งคือกันไปพ่อเดินทางไปก่อนเลยก็ได้อ่านี่ได้พีดเองเลยเนาะเอ่อถอดเกือบในนี่บ่เวลาเจ้าสีถอดเจ้าเห็ดในนี่เลยไหมบอคำขาหนึ่งใช่ไหมเชียวคำขาดหนึ่งเห็ดในนี่เลยมหนบ่อย่ามันลุ่มย่ามันลุ่มบอคำขานึ่งลุอ่าลงเดินลงเดิน ไปไปไปเนาะอ่านี่เด้พี่น,น,น้องเลยเนาะอ่าเต่มละมือเขไปเนาะนี่เด้โอเคพ่อชื่อได้ใครมาเด้อโอเคมึงเน่พี่น้องเด้อน้ำฝน,นไปแล้วโอ้แม่ล่าเมทล่ทเนาะเอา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 จักรไรบับัตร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 บัตบัตรบัตรเัตรบัตรบั่รบัตรบับียนรถบัตรตบาตนี่เนาะรบบัตร่บัรั เนาจังไดก็ตามเต้นะเนาะถือว่าอุดหนุนซอยพ่ขอค้าเศราขายเด้อพี่น้องเด้เอเนาะอ่าเป็นกำลังจิตอา่ากำลังใจให้ในการสู่ชีวิตนะเนาะลูกเต้าก็มีอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าก็คือ,อ,อว่อาอนไแหละอ่าก็หาน้ำพุม่าหา,หาได้เนาะพมเ่าหาได้เขาก็หาน้ำคือว่าน่อะไรพี่น้องใครกลัวผู้เห็นยัง มีเงนเินมีเฮงเฮ็ดอยูประเทศไปประชาธิญาเป็นะไรไปเรื่อยอะมีแต่เงินเนาะหาบริจิตนี่กะนำพระกุเนยพนทางมาให้บริจิตเนาะอ่าเห็นอน่าข้อค่าเนาะอ่าขายของเนาะพี่น้องเนาะพุทโหนซอยเพนในเด้อประชาธิญาพี่น้องะไยเนาะอ่ามีแต่ว่าพุหละ บ่สิเบิ่งอันใดสมมาภาคควรเนาะบ่สิเด่งกะให้ตามอ่ากําลังแท้แหอันนี้กะปกติเฮาต้องเอานําพ่น10ถุงพุ่นด้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเฮาให้เพิ่นไปขายต่เลยก็ได้เนาะอ่าเฮาให้นเฮาให้เพิ่นไปขายต่ด้ก็ได้อ่านําเฮายังว่าเออเฮาซื้อพอได้ซิมเนาะพอได้ซิมดอกพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ว่าเอาเมาเบิดดอกนะั้งแต่พอก็คิดว่าเฮาสิอัน่ เอาเบอร์ได้เราก็ได้เนาะเบ่ร์เป็นยังเนาะเอาให้เราไปขายเอาเงินเลยพุ่มจริงเนี่ยพุ่จริงนะเขาไปอลไรเขาเอาไปเจ๊คนอื่นก็ได้แต่ว่าเขาบอกเอ็ดพี่น้องเนาะเขาให้เพิ่นเสียหนึ่งเนาะแล้วก็ให้เพิ่นไปขายเอารถเนาะเพิ่นไปขายเอาเลยไปแล้วสินะอ้าวสันเดอพี่น้องเด้อ เอาอยู่ดีม่แห้งบัดจะคูสุคนได้เนาะอ่าทางอ่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นนําอ่าเพิ่นให้กับทางบ่จิตเป็นสะพานบุญให้ก็ขอให้อยู่ดีม่แหง่แหละเนาะอ่า่ําๆรวยอายุมันคนยืนโรคภัยเคเจ็บยามาใกล้ยามาบิดเลียนดเนาะอ่าสาธุสาธุเนาะอ่าปะเด้อเนาะหาักผู้ใหญ่อยู่ดีม่แห้งอาสวัสดีสวัสดี